ความรู้สึกหลังเกมแมนยูไปเยือนยังบอยส์นะครับ ก็เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จบไปแบบ โคตรเซ็งเลย นำเร็วมากเลยคิดว่าแบบโดยิงด้วยนึกว่าแบบจบเกม จะสบายๆแล้วเกมนี้กลายเป็นวันบิดโดนใบแดงอีกครึ่งหลังโซชา เล่นเกมรับ นักเตะเล่นเกมรับกันจน โดนยิงตีเสมอแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ โดนยิงนาทีสุดท้ายเลย โดยลินการ์ดแอสซิสต์ คือโคตรเซ็งอ่ะคือ จัดทีมก็ ชุดใหญ่ เกินครึ่งนะ ก็มีตัวสำรองเล็กน้อยนึกว่าจะได้เห็นฟันเดอร์เบก ลงมาโชว์ผลงานหน่อยเกมนี้ได้เห็นซานโชลงมาเล่นหน่อย สุดท้ายก็พัง ก็เดี๋ยวมาดูผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนะก็วันนี้ ก็มี เด เค อาร์ มีลินเดเลิฟแม็กควาย นะแบ็กก็ตัวจริงวันบิดกับชอ คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นเฟส คู่กับ ฟันเดอร์เบก แล้วก็วันนี้เกมลุกก็จะเป็นบูโน่นะเป็นกลางลุก ทางซ้ายก็เป็นป็อกบาร์วันนี้แล้วก็ทางขวาก็เป็นซานโช ของหน้าตัวเป้าวันนี้ก็คริสเตียโนโรนัลโด ยังได้ลงต่อเนื่องนะได้เล่นเกมล่าเกมที่แล้วก็ยิงไปสองลูกเกมนี้ก็ได้ลงเป็นตัวจริงเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เออก็จริงๆเกมตอนแรกก็ดูแบบ เราก็ดูครองเกมอ่ะเนาะพยายามจะยิงจน ผ่านไปสุดบูโน่ก็เปิดไซด์ก้อยสวยเลยให้โรนัลโดยิงขึ้นนำตั้งแต่ยังไม่สิบห้านาทีเลย ขึ้นนำยิงเข้าไปก็ลอดขาในประตูด้วย มีดวงนิดนึงก็ไม่ล้ำหน้า ขึ้นนำเร็วนึกว่ารูปเกมแบบจะนวดแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอาจจะชนะสัก ยิงได้เพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เออ เล่นทรงๆไปไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบ หวือหวาขึ้นมาเดเกก็ได้เซฟบ้างวันนี้ในในในจังหวะสำคัญสำคัญก็จะมีแล้วจังหวะ ก็มีบ้างนะก็ได้เซฟ แล้วก็ อืมวันนี้ซานโชโดยรวมก็ได้เล่นแป๊บเดียวสามสิบได้เล่นประมาณสามสิบกว่านาทีก็ยังไม่ทันโชว์อะไรออกเลยจนมานาทีที่สามสิบสี่ใช่ไหม วันบิด ใบเสียบเปิดปุ่มโดนใบแดง จุดเปลี่ยนของเกมเลย คือจริงๆตอนแรกแผนก็เล่นปกตินั่นแหละเนาะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง กำลังเล่นอยู่ในแผนเนี้ย ได้ประมาณสามสิบกว่านาที พอตั้งแต่ วันบิดโดนใบแดงไปก็โซชาก็เปลี่ยนตัวเลยเอาซานโชออกเอาดาโลลงมา อืมแล้วก็การยืนแล้วก็การเล่นลักษณะการเล่นเหมือนจะเล่นเป็นแบบ สี่ สี่ หนึ่งอ่ะก็คือเหมือนกับกองหลังก็ก็เล่นหลังหลังสี่นั่นแหละก็เอาดาโลลงมาเล่นแบ็คขวาใช่ไหมแล้วเหมือนเอาบูโน่มาเล่นเหมือนกับมิดฟิลด์ฝั่งขวาแล้วก็ป็อกบาเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายอ่ะแล้วก็มีโรนัลโดเป็นหน้าเป้าตัวเดียว ก็เล่นแบบนี้ไปจน จบครึ่งแรก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ คือ ตอนดูครึ่งแรกก็คิดว่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ ถ้าครึ่งหลัง ยังบอยไม่ได้เพรสมากนะไม่ได้ไม่ได้ เล่นจะเอาคืนมากน่าจะเอาน่าจะเอาอยู่ แต่ก็ถ้าถ้ายังบอยแบบ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่ายังบอยจะมาแนวไหนแล้วแมนยูจะเล่นจะเล่นแบบเดิมหรือเปล่า แต่กลายเป็นเริ่มต้นครึ่งหลังมาโซชาเปลี่ยนตัวเลย เอาฟันเดอร์เบกออกแล้วก็ส่งวารานลงมาก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าคือจะเอาลูกนี้ลูกเดียวอ่ะจะเอาจบ หนึ่งศูนย์ อ่ะคือ ก็คงจะ ไม่ได้ประมาทยังบอยด้วยแหละก็คือเล่นเอาชัวร์แหละ พอวารานลงมาก็ยืนก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ สามห้าหนึ่ง ก็หลังสามก็เป็นแม็กควายวารานเลิฟ ใช่ไหมแล้วก็มีวิงแบ็กสองข้างก็คือเป็นชอกับดาโลแล้วเหมือนเฟสเฟสเหมือนกับจะยืนเป็น มิดฟิลด์ตัวรับแหละจะยืนต่ำหน่อยจะยืนอยู่หน้าแผงเซนเตอร์แบ็กสามคนแล้วก็ตัวทำเกมก็จะเป็นบูโน่กับป็อกบาแล้วก็เป็นโรนลโดอยู่หน้าเป้า ก็เล่นไปได้สักพัก ก็ คือลักษณะเกมก็คือแบบตอนนั้นก็ขึ้นเกมไม่ค่อยได้กันแล้วอ่ะ เออริมเส้นอะไรตรงกลางอะไรก็เริ่มแบบครองบอลไม่ได้แต่โรนลโดก็ก็จะเห็นว่าโรนลโดเนี่ยจะ ขยับขยับตัวเยอะซ้ายบ้างขวาบ้าง เพื่อที่จะแบบคอยหาช่องหาจังหวะให้ตัวมิดฟิลด์หรือว่าวิงแบ็ก ทำเกมขึ้นมาจ่ายแต่ว่าได้ได้บอลน้อยลงจนจนไปถึงมีจังหวะหนึ่งที่ โรนลโดได้ เหมือนกับ วางบอลยาวมาใช่ไหมแล้วก็โรนลโดตัดบอลได้แล้วก็เลี้ยงเข้าไปในจุดโทษในเขตโทษแต่ว่ายังไม่ทันได้ยิงเออโดนกระแทกล้มลงแล้วก็โดนแย่งกลับมาก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีจังหวะยิงเลย อืม เนาะจน จนนาทีที่หกสิบ หกสิบกว่าใช่ไหม ประมาณหกสิบหก ก็โดนยิงจนได้ คือ คือเล่นเกมรับกันจน ยังบอยมีโอกาสอะ บุกขึ้นมาทางริมเส้นเลยนะคือลักษณะการยิงของโอนบอย ไม่ใช่โอนบอยดิของยังบอยก็คือ ไม่ไม่ไม่ได้แบบเล่น หวือหวาอะไรอ่ะก็ขึ้นขึ้นริมเส้นเปิดเข้ามาตรงกลางใช่ไหม ก็จังหวะที่เปิดเข้ามาจังหวะนั้นก็แม็กควายประกบตัวแรกอยู่สกัดไม่ได้ บอลไปถึงตัวหลังตัวหลังก็มีวารานประกบอยู่วารานก็ยืนซ้อนข้างหลัง เอ่อเข้าไม่ถึงสุดท้ายก็โดนยิงเข้าไป ตีเสมอหนึ่งหนึ่งอืม หลังจากนั้นก็ ก็ คือเล่นรับมากเกินไปอ่ะ หรือหรือเพราะว่าตัวมันน้อยแล้วเล่นไม่สมดุลก็ไม่รู้นะ คือตอนนั้นตั้งแต่โดนหนึ่งหนึ่งก็รู้สึกเลยว่าวิธีการเล่นคือเหมือนกับโซชาจะเอาสกอร์เท่านี้แล้วอ่ะ เพราะว่าพอนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมก็เปลี่ยนตัวเลยเอาโดออกแล้วก็เอาลินการ์ดลงมา แล้วก็เอาบูโน่ออกแล้วก็เอามาติดลงมา ก็เห็นได้ชัดเลยว่าคือคือเล่นตอนนี้ก็เหมือนแบบเอาลินการ์ดมาวิ่งข้างหน้ามันไม่ได้มีหน้าเป้าแล้วอ่ะ ก็คือ มาเล่นกันมันมันไม่สมดุลเลยอ่ะ ใช่ไหมกองหน้าก็ไม่มีมาเล่นกันไล่บอลก็ไม่ได้รอสกัดกันอย่างเดียวเหมือนกับจะเอาอ่ะสกอร์แค่นี้แล้วอ่ะคือมาติดลงมารู้สึกแบบ ไม่มีบทบาทเลยอ่ะอืม มาเล่นเกมรับกันแบบยืนโซนอ่ะ แล้วก็เกมสวนกลับอะไรก็ไม่มี จนนาทีที่แปดสิบเก้าแล้วเปลี่ยนเฟสออกเอามาซีเอลลงมาคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าสุดท้ายเอามาซีเอลลงมาเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อเพื่อที่จะไปลุ้น ยิงตอนทดเจ็บอย่างนี้เหรอ คือถ้าเกิดจะเอาสกอร์เท่านี้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนมาซีเอลลงมาก็ได้หรือว่า ทำไมคือจะเอามาดึงเวลาหรือยังไงคือจริงๆตอนที่เปลี่ยนโดออกเอาลินการ์ดลงมาใช่ไหมคือตอนนั้นถ้าสมมุติว่ายังจะเอาประตูในจังหวะสวนกลับอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เอามาซียาลงไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เอาบูโน่ออกก็เอาลินการ์ดกับมาซียาลงมาตั้งแต่ตอนนั้นเอามาติดลงมาทำไมจะเล่นเกมรับทำไมตอนนั้น คือเข้าใจเล่นเกมรับทำไมแต่ว่า จะเปลี่ยนตัวเพื่อเล่นเกมรับเต็มที่ขนาดนั้นไปเพื่ออะไรถ้าสุดท้ายเอามาซียาลงมาสมมติว่ากลับกันตอนนั้นเอาโดออกใช่ไหมเอาโดกับบูโน่ออกแล้วก็เอามาซียาวกับลินการ์ดลงมาเพื่อเล่นเกมสวนเพื่อเล่นเกมสวนกลับเงี้ยเออก็มันมันมันยังพอแบบ เผื่อจะชนะได้บ้างอ่ะไม่ได้แบบนี่เอาลินการ์ดกับมาติดลงมากองหน้าก็ไม่มี เออเล่นเกมสวนกลับแบบป็อกบากับพอเหลือป็อกบาคนเดียวในการ control ตรงนั้นอ่ะ แล้ววิงแบ็กเราก็เติมสูงไม่ได้แล้ว ดาโลนี้ พาบอลจะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้เลย จะเลี้ยงอย่างเดียวติดก็ ไปไม่ได้ ลุคชอพอพอช่วงหลังเหมือนกับโดนโดนบีบมาว่าไม่ให้เติมสูงมากหรือเปล่า เกมก็ตันเลยไม่ได้ขึ้นริมเส้นตรงกลางก็ไม่ได้สวนตัดเกมตรงกลางไม่ได้ไม่ได้สวนกลับเลยกองหน้าก็ไม่มีใช่ไหมเพราะว่าใช้ลินการ์ด นั่นแหละ หลังจากนั้นความชิบหายก็บังเกิดจนได้ นะทดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยทดเจ็บห้านาที คือช่วงท้ายๆนั่นคือที่เริ่มเห็นแล้วนะมีจังหวะที่ยังบอยเสียบแล้วบอลออกข้างเห็นไหม แล้วตัวยังบอยสไลด์ออกไปอ่ะจะเอาบอลเข้ามาแต่ว่า ไปไม่ทันบอลออกไปเห็นชอเดินไปถึงก็เตะบอลออก แล้วก็รอสักพักหนึ่งหยิบบอลมาคือคือเห็นเลยว่า ไม่รีบเล่นแล้วอ่ะ จะเอาสกอร์เท่านี้เลย จนสุดท้ายนาทีที่เก้าสิบห้าความชิบหายก็เกิดจนได้ ใช่ไหม คือเล่นเกมรับกันจนแบบ คือถ้าลูกนั้นลินการ์ดไม่คืนหลังเตะบอลไปข้างหน้าหรือว่ารูปแบบมันเป็นการเซตบอลเข้าตรงกลางออกด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย เออคือ มันก็เป็นความผิดพลาดของลินการ์ดนะว่าเออจริงๆคือหลังมันก็ไม่ได้ผิดหรอกเออถ้าคืนน้ำหนักดีอะไรจนไปถึงเดเกใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าภาพรวมของเกมตอนนั้นอ่ะ มันเหมือนกับเล่นเกมรับกันมากเกินไปอ่ะจนใครได้บอลก็จะไม่พยายามที่จะพาบอลไปข้างหน้าแล้วจ่ายกับหลังก่อน เพราะว่าเริ่มเล่นเกมรับกันเยอะไง นั่นแหละ แล้วจนสุดท้ายก็นั่นแหละลินการ์ด assist สวยเลย นาทีที่เก้าสิบห้าพอดียิงเสร็จปุ๊บไม่ต้องแก้ตัวละ ทั้งๆที่อ่ะโอเคเราก็ไม่อยากว่านะเกมนี้เพราะว่าเล่นสิบคนตั้งแต่ ผ่านไปประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะสามสิบห้านาทีสามสิบห้านาทีจะไม่ได้เล่นสิบเอ็ดคนหลังจากนั้นก็ ยาวๆเลยประมาณชั่วโมงนึงที่เล่น เล่นกันสิบตัว คือแผนมันอาจจะไม่สมดุลอะไรเราก็เข้าใจอะนะแต่แบบ คือมันก็เจอยังบอยด้วยคืออย่างน้อยเราน่าจะได้เห็นการรับแล้วก็สวนบ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนที่โรนัลโดกับบูโน่จะออกใช่ไหมแต่กลายเป็นแบบตั้งแต่ตั้งแต่การแก้เกมของโซชาครึ่งหลังลงมาแล้วก็มาเล่นนั่นแหละหลังสามนั่นแหละเหมือนกับเป็นสามห้าหนึ่งนั่นแหละมันมันมันก็เลยทำให้รู้สึกเลยว่า อืม มัน ไม่ work คือการแก้เกมที่เหลือสิบคนโดยที่ใช้แผนนี้มาสู้กับยังบอยในเกมนี้ไม่ work อืม ก็ความรู้สึกเกมนี้เอาโดยรวมก็คือตอนแรกก่อนจะหมดเวลายังรู้สึกเลยนะว่า มันเล่นไม่ดีแต่มันก็ไม่ถึงกับเหี้ยมันเข้าใจได้ว่าเออเหลือสิบคน แต่สุดท้ายโห โดนยิงแล้วแพ้นี่ก็รู้สึกแล้วว่าแบบโอ้โห มันก็แย่มันผิดหวังอะเพราะตอนแรกเราเห็นตัวเราเราอยากเห็นฟอร์มซานโชอยากเห็นฟอร์มของฟานเดอร์เบกใช่ไหมว่าเกมนี้จะมีส่วนร่วมกับเกมได้แค่ไหนโรนัลโดจะยิงไหมอ่ะสุดท้ายโรนัลโดยิงได้ ยังไม่ทันได้ดูฟอร์มฟานเดอร์เบกกับซานโชเลย โดนเปลี่ยนออกมาแล้วเพราะว่า วานบิดมันไปทำ โดนใบแดงจังหวะนั้น อืม เออ ก็ก็ต้องดูต่อไปที่จริงปกติเกมเยือนเราก็ไม่ค่อยแพ้นะแต่นี้ก็เป็นบอลยุโรปอืม เออหวังว่าคือโซชาเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบที่เอาโดกับบูโน่ออกแล้วก็จะเอาสกอร์หนึ่งหนึ่งตอนนั้นนะคิดว่าคงจะ อยาก เก็บความฟิตของโดกับบูโน่ด้วยมั้งเนาะ เดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันเกมแรกยังยังมีเวลาให้แก้ตัวเพราะยังไงในแชมเปี้ยนลีกก็ ถ้าพูดตรงๆก็มันมันก็ไม่ได้หนักมาก มันพลาดไปแล้วก็ต้อง ก็ต้องเอาให้รอดเอาตัวให้รอดอ่ะ เออ ก็รอดูกันแล้วกันว่าเดี๋ยวเกมหน้าในพรีเมียร์ลีกจะจะเป็นยังไงจะกลับมาได้ไหม อืมจริงๆนึกว่าเกมนี้จะได้เห็นนักเตะตัวสำรองมากกว่านี้นะ เออแต่กลายเป็นแบบเออก็ระวังอ่ะ ก็ส่งชุดใหญ่เยอะเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ แพ้จนได้แพ้แบบไม่น่าแพ้เลย เออก็เป็นประสบการณ์ของโซชาแล้วกัน เออไม่ค่อยมีนะเหลือเหลือสิบคนเล่นสิบคนนานๆอะไรอย่างเงี้ย เอออาจอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้โซชาได้แบบบทเรียนสำคัญในฤดูกาลนี้อย่างน้อยมันก็ยังไม่ใช่เกมลีกอ่ะ ถ้าถ้าฤดูกาลนี้เราอยากได้พรีเมียร์ลีกกลับมาใช่ไหมอย่างน้อยบทเรียนบทนี้มันมันเกิดขึ้นในบอลถ้วยอ่ะ มันยังเอาไปปรับใช้ได้ในในบอลลีกว่าถ้าอนาคตมันเกิดขึ้นอีก วิธีการแก้ ด้วยการรับ ขนาดนี้กับการมีตัวสิบตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ work ก็ได้ทั้งทั้งที่นำอยู่ด้วยซ้ำ เออ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะความรู้สึกหลังเกมแมนยูไป บินไปสวิตนะไปแพ้ยังบอยถึงบ้านเลยอืม แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่อง fanfromhome ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วย fanfromhome เหมือนกัน เออคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณครับ